สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP 2 นะครับผม ในการปลูกต้นผักหวานป่านะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ภาพที่ผมขุดเตรียมหลุมนะครับผม ขนาดหลุมที่ผมเตรียมนะครับ ก็ประมาณ 50-60 เซนติเมตรนะครับผม กว้างคูณยาวนะครับผม หลุมนี้ยังไม่ได้ปลูกนะครับผมกำลังจะเตรียมปลูกนะครับ ให้ดูการเตรียมหลุมนะครับผม หลุมนี้ปลูกเสร็จแล้วนะครับผม ก็เหลือแต่เราเอา ฟางมาปิดหน้าดินนะครับ แล้วก็ ทำที่ร่มลำไรให้เขาด้วยก้านต้นมะพร้าวนะครับผม ถ้าพื้นที่เราเป็นดินเหนียวนะครับ เราขุดลงไปลึกไม่ได้นะครับ ก็ให้เราขุดเท่าที่เราขุดได้นะครับ แล้วก็ปั้นเป็นรูปหลังเต่าขึ้นมานะครับผม ให้ เราแกะเฉพาะถุงดำ หาก้นถุงออกนะครับผม ไม่ต้องแกะด้านข้างออกทั้งหมดนะครับ เพื่อ หาลดการกระทบกระเทือนของรากต้นผักหวานนะครับผม แล้วก็เตรียมหลุมนะครับ ให้ กบให้พอดีกับ หน้าดินเดิมที่อยู่ในนี้นะครับผม เราเอาผักหวานลงไปนะครับ กบนะครับ กดลงเล็กน้อยนะครับผม เสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เราก็หาฟางมาคลุมแล้วก็ทำที่ร่มลำไรให้เขานะครับ นี่ก็คือภาพที่เรา เอาฟาง คลุมนะครับผมแล้วก็ ทำที่ร่มลำไรให้เขานะครับ ในการปลูกผักหวานป่านะครับ ช่วงแรกเราจะต้อง ปลูกในที่ร่มรำไรนะครับผม ช่วง ตั้งแต่เดือนแรกจนถึงเดือน 6นะครับผมจะเป็นช่วงที่เขา สร้างรากนะครับผม ช่วงนี้เราก็ค่อยๆให้ปุ๋ยนะครับ เราอย่าเพิ่ง ให้ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับผม สำหรับ ปุ๋ยที่จะนำมารองก้นได้นะครับ ต้อง ผ่านการหมักแล้วนะครับผมถ้ายังไม่ผ่านการหมักก็ เราก็ไม่ต้องรองก้นนะครับ ก็แนะนำให้มาใส่ หน้าดินด้านบนแทนนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ทางช่องนะครับ